สวัสดีครับ ผมนาย Kanok Few kraitong ชื่อเล่นชื่อว่าฟิวครับ ปัจจุบันอายุ 17 ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนตตลักษณ์ จังหวัดชลบุรี แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ครับ จุดเด่นของผมเป็นคนชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตั้งใจพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นอกจากการเรียนแล้ว ผมยังมีหน้าที่ที่สำคัญในชีวิต การเป็นนักกีฬาเวกบอร์ดทีมชาติไทยครับ ผมได้เดินทางไปแข่งขันในประเทศและต่างประเทศบ่อยครั้ง ทำให้ผมได้เรียนรู้ในมุมที่กว้างขึ้น ทักษะภาษา ความมีวินัย ความรับผิดชอบ และการบริหารจัดการเวลาได้อย่างดีมีประสิทธิภาพครับ ผมได้เดินทางไปแข่งขันที่ประเทศฟิลิปปินส์ ผมได้รับรางวัลอันดับที่ 1 ในรุ่น 28 Men Wakeboard มา ผมได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์การเดินทางของผม ได้พบอุปสรรคเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่มีไซส์เกินมาตรฐาน ผมได้รับการช่วยเหลือคำแนะนำจากการบริการภาคพื้นเป็นอย่างดี ได้เห็นการทำงานในระบบสนามบิน ผมตั้งใจอยากจะเรียนรู้ศึกษาในการเป็น Ground Staff สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การทำงานเป็นระบบจะทำให้ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ต่อเนื่อง ผมได้ศึกษาข้อมูลมาแล้ว ผมตั้งใจที่จะเลือกยื่นที่เข้าที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะศิลปศาสตร์ สาขาการจัดการบริการการบิน เป็นที่แรก หลักสูตรของที่นี่เน้นการเรียนและปฏิบัติจริง มีโอกาสก็ได้ฝึกงานตรงกับสาขาที่ได้เรียน ทำให้ผมมั่นใจสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ศึกษาจบออกไป ผมสามารถทำหน้าที่ Ground Staff อย่างที่ผมตั้งใจไว้ ถ้าผมมีโอกาสผมอยากจะให้คณะกรรมการพิจารณาและเล็งเห็นความสามารถของผม ขอบคุณครับ